ด่วนเลขบอกวิบากกรรมตามตำราโบราณ บอกนิสัยใจคอ เสริมดวงถูกวิธีมีแต่ความเจริญ อี พี ที่หนึ่ง คนเกิดวันที่หนึ่งถึงสิบ ท่านผู้ฟังคะ บัวบูชาเคยนำศาสตร์แห่งตัวเลข ซึ่งเป็นกุญแจที่ไขไปสู่ความลึกลับซับซ้อนแห่งชีวิตของแต่ละคน ตัวเลขนั้นก็คือ ตัวเลขวันเกิดของคนทั้ง สามสิบเอ็ด วันซึ่งถือว่าเกี่ยวข้องและมีอิทธิพลต่อชีวิตของคนคนนั้นอย่างมากมายมหาศาล ความหมายของตัวเลขวันที่เกิดสำหรับคนเกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สามารถทำนายลักษณะเฉพาะตัว นิสัย อาชีพ ความรัก และเรื่องราวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของแต่ละคน เป็นการใช้ดาวสองดวงมาตีความ จึงละเอียดลึกซึ้งและเกิดความแม่นยำเป็นหนึ่งในการทำนายและพยากรณ์จากเลขศาสตร์ เป็นที่ยอมรับของท่านผู้ฟังจำนวนมาก ว่าตรงตามคำพยากรณ์ และได้ขอวิธีแก้ไขเอาไว้ คลิปนี้บัวบูชาจึงได้นำวิธีการเสริมดวงของแต่ละวันเกิด มาบอกเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง แต่เนื่องจากความยาวของคลิปทั้ง สามสิบเอ็ด วันนั้นยาวมาก จึงขอแบ่งคลิปออกเป็นสามคลิปด้วยกันคลิปนี้ อี พี ที่หนึ่ง สำหรับคนเกิดในวันที่หนึ่งถึงสิบค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นิสัยคนเกิดวันที่หนึ่ง เป็นดาวอาทิตย์ ดาวพลังความเชื่อมั่น หมายถึง ความสำเร็จชื่อเสียง การพึ่งพาตนเอง ไม่ชอบเป็นสองรองจากใคร ไม่ชอบกินน้ำใต้ศอก มีอิสระทางความคิด ตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง มีความเป็นผู้นำสูงมาก เวลาทำอะไรคนมักจะชอบตามเขา แต่เขามักจะไม่ชอบตามใคร ไม่ชอบงอใคร ใจร้อนนิดๆ เป็นคนมีระเบียบวินัย และรับผิดชอบดีด้วย ชีวิตนำทางด้วยเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้ และจะพยายามไขว่คว้า ทำอะไรแล้วก็จะทุ่มเทจนกว่าเป้าหมายนั้นจะสำเร็จมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากๆ เรียกได้ว่าเป็นคนที่จริงจัง และมุ่งมั่นกับการทำงานค่ะ วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่หนึ่ง การเสริมดวงและเป็นมงคลสำหรับคนเกิดวันที่หนึ่งคือ การมีปิยวาจา ให้ท่องจำไว้เสมอว่า ตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ก็จะใจร้อน การใช้คำพูดดีๆ การใช้คำพูดสร้างสรรค์สิ่งดีๆหรือทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ หลีกเลี่ยงคำพลุสวาท คำด่าและคำส่อเสียดต่างๆ เพราะจะส่งผลให้ชีวิตของคุณตกต่ำ การเป็นผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องกล่าววาจาที่ไม่ดีนะคะ นิสัยของคนเกิดวันที่สอง เป็นดาวจันทร์ ดาวพลังแห่งจินตนาการ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีจิตใจดี มีใจอ่อนโยน รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้าง เป็นคนช่างฝัน มีอารมณ์ศิลปิน มองโลกในแง่ดี แก้ไขปัญหาได้ดี ไม่ชอบขัดใจใคร สามารถเข้ากับคนได้ง่าย จัดว่าเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา มีจินตนาการ จิตใจที่อ่อนไหว มีพรสวรรค์ในเรื่องของความละเอียดอ่อนและศิลปะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมสูง ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆ พื้นฐานเดิมเป็นคนที่เข้มแข็ง และเป็นผู้รับฟังที่ดี ทำให้มีเพื่อนเยอะ ในขณะเดียวกันก็มีพรสวรรค์ มีไหวพริบ ฉลาดหลักแหลม มีซิกเซนส์แรง มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ สามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับได้ มักจะมีปฏิกิริยาทั้งทางจิตและทางกาย คนที่เกิดวันที่สอง มักจะสัมผัสได้ง่ายกว่าคนอื่นๆค่ะ วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่สอง แนะนำให้ถวายชุดขาว ปฏิบัติธรรม หรือเป็นเจ้าภาพในการบวชพระ ฝึกนั่งสมาธิหรือกรรมฐานบ่อยๆ นิสัยคนเกิดวันที่สาม เป็นดาวอังคาร ดาวพลังแห่งความกล้าหาญชาญชัย เป็นคนรักอิสระแบบไม่มีแก่นสาร ชอบใฝ่หาความรู้ ชอบเรียนสูงๆ เป็นนักปราชญ์ มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ เฉลียวฉลาด แม้จะเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก แต่ก็มีเมตตา ใจดี ทำให้มีเพื่อนค่อนข้างเยอะ รักความยุติธรรม ใจกว้าง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เวลาทำงานก็จะจริงจัง เป็นคนที่มีบุญกุศลเก่าแรง จิตใจดีขี้สงสาร รวมถึงเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศล ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือสังคม ไม่ค่อยตกระกำลำบากมาก มีโชค มีลาภเข้ามาเรื่อยๆ ระวังเรื่องเจ็บป่วยจากระบบประสาท ทำงานหนักมากเกินไป วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่สาม บูชาเคารพในบิดามารดา ขอขมาต่อบิดามารดาบ่อยๆ จะทำให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า ให้ทานรักษาศีล และการเจริญภาวนาทำสมาธิ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มีเมตตามากๆค่ะ นิสัยคนเกิดวันที่สี่ เป็นดาวพุธ พลังแห่งดาวสติปัญญา เป็นคนฉลาดมีสติปัญญาไหวพริบดีมาก รู้ทันคน ฉลาดในการวางตัวในทุกที่ทุกสถาน มีความมั่นคง มีความมุ่งมั่น และก็มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสูง เป็นคนที่ดูมีอำนาจ มีบารมีอยู่ในตัวเอง เวลาให้ใจใครก็ให้เต็มร้อย และเป็นคนที่เอาการเอางาน รู้จักทำงาน มีความรับผิดชอบเป็นเลิศ เป็นคนที่มีความรอบคอบ ดูน่าเชื่อถือ แล้วก็น่าคบ เป็นคนที่ทำงานหนัก ไม่ค่อยจะยอมอะไรง่ายๆ และชอบปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า โกรธง่ายหายเร็วมาก ไม่ค่อยเก็บไปคิดเยอะ คิดนาน หรือโกรธนาน ชอบเดินทางไกล บางครั้งเหมือนขาดเพื่อนแท้ แต่เพราะความฉลาดของตนเอง จึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้ มีจิตวิญญาณของการหยั่งรู้ชีวิต ก้าวย่างอย่างช้าๆ ฐานะมั่นคง จริงใจ รู้จักวางตัว วางแผนการเงิน และการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ เพื่อให้ตนเองประสบความสำเร็จตามที่หวัง จึงมักจะเป็นคนที่ผู้อื่นสนใจทำงานร่วมด้วย วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่สี่ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างพระ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร หรือหล่อพระพุทธรูป ขอขมาบิดามารดาโดยเฉพาะบิดา หรือทำบุญกับคนเฒ่าคนแก่ก็ได้ ก็จะเกิดอานิสงส์ให้คนเกิดวันที่สี่ เกิดความมั่นคงในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไม่ยากเลย นิสัยคนเกิดวันที่ห้า เป็นดาวพลังแห่งปัญญา ปัญญาทางธรรมะ มีความรู้ดี มีปัญญา เป็นคนมีเหตุผล น่าเชื่อถือและน่าเลื่อมใสศรัทธาของคนที่พบเห็น เป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูสงบ รักสงบ ด้วยเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินตัว ถึงแม้อายุจะน้อย แต่กลับมีความคิดมีความอ่านที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เหมือนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างมาก เลยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี รู้จักคิดบวก เป็นคนที่มีความอ่อนโยน ค่อนข้างจะขี้เกรงใจ ทำการงานใดๆมักราบรื่น มีคุณธรรม จิตใจดีมีเมตตาใฝ่ไปในทางธรรม การเงิน การเจรจาดี อารมณ์ปรวนแปรไม่แน่นอน เฉียบแหลมทันคน เป็นคนมองโลกในแง่ดี ไม่ชอบการถูกบังคับ และความพ่ายแพ้ จึงพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นด้วยตัวเอง เหมาะจะเป็นผู้นำหรือหัวหน้า เป็นคนที่รู้แพ้รู้ชนะ มีน้ำใจนักกีฬา ชอบศึกษาในเรื่องของธรรมะ สนใจในเรื่องของศาสนาค่ะ วิธีการเสริมดวงคนเกิดวันที่ห้า ให้ถวายพระพุทธรูปประจำวันเกิด หรือพระพุทธรูปที่ตัวเองรู้สึกชื่นชอบ สร้างพระ หล่อพระ ทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือคนชรา รวมถึงการสอนหนังสือให้แก่เด็กพิการ หรือคนที่ด้อยโอกาส ทำบุญมูลนิธิในการช่วยเหลือสังคมก็ได้ คนเกิดวันที่ห้านี้ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ จึงมักจะแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทาง หรือการดำเนินชีวิต นิสัยคนเกิดวันที่หก ดาวแห่งศิลปะวิทยาการ เป็นผู้มีความสุขสบาย จินตนาการเป็นเลิศ ชอบศิลปะ ชอบอิสระ มีโลกส่วนตัว ไม่เบียดเบียนใคร จิตใจดีมีเมตตา ผู้คนรักใคร่ มีเสน่ห์ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีพรสวรรค์ด้านศิลปะบันเทิง เอาตัวรอดเก่ง เพราะมีความเฉลียวฉลาดเป็นทุนเดิม เป็นคนที่มีอุปนิสัยที่น่ารัก น่าคบ น่าเข้าหา อัธยาศัยดี มีบุคลิกที่จริงใจด้วย ทั้งยังเป็นคนที่อ่อนหวานแล้วก็ใจอ่อน ชอบอยู่กับเด็กๆ เป็นคนที่ซื่อๆ ไม่ค่อยคิดร้ายกับใคร ออกจะเป็นคนที่บางครั้ง ดูเฮฮาและดูบันเทิงด้วย ละเอียดอ่อนในเรื่องของแฟชั่น และการดูแลตนเอง การแต่งตัว รวมไปถึงการเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย สามารถทำงานหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน คนเกิดวันนี้มักจะห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนที่ดี เนื่องจากตนเองเป็นคนซื่อสัตย์ คอยดูแลและห่วงใยคนรอบข้างเสมอ วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่หก ต้องหมั่นรู้จักให้ทานรักษาศีล เจริญสติ ปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยชีวิตสัตว์บ่อยๆ ก็จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดวันที่หก มีความสุข มีความเจริญยิ่งๆไปค่ะ นิสัยคนเกิดวันที่เจ็ด ดาวเสาร์ ดาวพลังแห่งความทุกโศก เป็นคนรักอิสระ และมีความคิดเป็นของตนเองอย่างเด่นชัด ไม่ชอบตามแบบใคร เป็นคนรักศิลปะ ช่างคิดช่างฝัน เหมาะกับการเป็นนักเขียน นักวาด นักกวี หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการ มีความพิเศษในการแก้ไขปัญหา เป็นคนใจบุญสุนทาน ชอบการต่อสู้แข่งขัน การแก้ปัญหา ความคิดที่แปลกแยก แตกต่างจากธรรมดา เป็นคนซื่อตรง เป็นคนที่จริงจัง จริงใจ แล้วก็มีศีลธรรม เป็นคนที่มีอุดมการณ์อยู่ในตัวเอง ประจบใครไม่ค่อยเป็น แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นมาประจบประแจงด้วย เป็นคนที่รู้ทันคน และก็ไม่ค่อยจะไว้วางใจใครง่ายๆ บางทีดูลึกลับเข้าใจยาก แต่ก็เป็นคนที่ง่ายๆ คุยง่าย คุยสบาย เป็นคนที่ขี้สงสารคนด้วยอารมณ์อ่อนไหวง่าย เป็นคนที่สู้ชีวิต มีซิกเซนส์แม่นยำ แล้วก็ตรงด้วย ชอบการเดินทาง ชอบท่องเที่ยว รักการผจญภัย วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่เจ็ด ให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับการบวชพระ บูชาพญานาค ทำบุญที่เกี่ยวกับยานพาหนะ ช่วยเหลือพระภิกษุ ช่วยเหลือผู้คนต่างๆ แนะนำในเรื่องของการเดินทาง การเรียน การศึกษา รวมถึงการบูชาขอพร เทพที่เป็นกษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตาก หรือพระนเรศวรก็ได้ นิสัยคนเกิดวันที่แปด ดาวราหู พลังแห่งความลุ่มหลงมัวเมา เป็นคนพูดน้อย ขี้อาย ชอบปลีกตัวอยู่ตามลำพัง ไม่ใคร่คบค้าสมาคมกับใครง่าย ตอนเป็นเด็กสุขภาพไม่แข็งแรง ป่วยบ่อย โตขึ้นร่างกายจะแข็งแรง อายุยืน เป็นคนมีอารมณ์ขันแบบลึก ไม่ค่อยมีอารมณ์ขัน มาดขรึมขรึม ชอบเอาความคิดของคนอื่น มาลบล้างความคิดของตัวเอง มีระเบียบวินัย เฉลียวฉลาด มีไหวพริบดีแล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วย หนักเอาเบาสู้ แต่ภายในจิตใจแล้วจะเดียวดาย ต้องการความรักความอบอุ่น ไม่ต่างอะไรกับเด็ก สุขภาพมักมีปัญหาในเรื่องตับ ถุงน้ำดี ระบบขับถ่าย มักมีอาการปวดศีรษะ โลหิตเป็นพิษ โรคเจ็บปวดตามข้อ มีลักษณะเด่นคือ เป็นคนที่ชอบความเป็นระเบียบ ชอบความสมบูรณ์แบบและความมั่นคง จัดการความรู้สึกของตัวได้ดี เป็นมิตร ทำให้ใครๆก็อยากอยู่ด้วย บางครั้งมองดูเหมือนคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่น่าไว้ใจ ดูเป็นคนหยิ่งๆนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วซื่อตรง แล้วก็ตรงต่อหลักเกณฑ์กฎระเบียบเท่านั้นเอง ถ้ารุ่งเรืองก็รุ่งแบบสุดๆ แต่ถ้าดวงตกก็ตกต่ำจนสุดค่ะ วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่แปด ให้ขอพรกับคุณพ่อคุณแม่ ปล่อยชีวิตสัตว์ ให้อาหารสัตว์ ดูแลคนพิการ ดูแลผู้ใหญ่ในบ้าน รวมถึงบูชาพระปางป่าเลไลค่ะ นิสัยคนเกิดวันที่เก้า พลังดาวเกต พลังแห่งความลึกลับ เจ้าความคิด เป็นคนฉลาด มีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัวเอง ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ นิสัยรักสงบ คล้ายเป็นคนหยิ่งยโส แต่ลึกๆเป็นคนขาดความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ เป็นคนที่มีความตั้งใจจริง มักตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบ และต้องมานั่งเสียใจกับการตัดสินใจในภายหลัง รักธรรมชาติ รักความไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่หรูหรา ชอบความเรียบง่าย เป็นคนนิ่งๆ ไม่เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไป เป็นคนที่ตรงๆไม่อ้อมค้อม แต่บางทีคนอาจมองดูว่าเป็นคนลึกลับเก็บตัว เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ต้องสนิทด้วยเท่านั้นถึงจะเฮฮาสนุกสนาน แต่ถ้าไม่รู้จักก็จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ ปากกับใจตรงกัน อารมณ์ร้อน โกรธง่ายหายเร็ว ทำคุณคนไม่ขึ้น ปิดทองหลังพระ มักพบกับความตรงกันข้าม ความไม่จริงใจ ความหลอกลวง แต่จะประสบความสำเร็จ ก้าวหน้ามีชื่อเสียง ความโดดเด่นรอบด้าน เพราะเคร่งขรึมช่างคิด เมื่อได้งานแล้วจะมุ่งมั่น ทุ่มเททั้งกายและใจจนกว่าจะสำเร็จ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีจิตใจดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่เก้า ให้เจริญกรรมฐานบ่อยๆ นั่งสมาธิ มันทำบุญทำทานด้วยแสงไฟ ตะเกียง ก็จะทำให้บุญกุศลหนุนนำชีวิตของคนที่เกิดวันที่เก้าให้ดียิ่งขึ้นไป หรือการบูชาพระปู่ฤาษี ครูบาอาจารย์หลวงพ่อแก่ก็ได้ นิสัยของคนที่เกิดวันที่สิบ พลังแห่งอุปสรรค คุณเป็นคนที่มีหลากหลายบุคลิกอยู่ในตัวเอง บางครั้งมองดูเป็นผู้ใหญ่ บางครั้งก็ดูเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานเฮฮา เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่รักการเดินทาง ชอบการเดินทาง ชอบท่องเที่ยวหาความอิสระ เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น ใจเย็น สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เป็นคนที่มีโชคลาภไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน บางคนก็มีโชคลาภถูกหวย หรือว่าจะมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาแบบนี้บ่อยๆ รวมถึงมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่เสมอ แต่เก็บเงินสดไม่ค่อยอยู่ เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยานดี ชอบของแปลกใหม่ไม่ชอบซ้ำแบบใคร เป็นคนถือเกียรติ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาของใคร ไม่ค่อยนุ่มนวล กล้าได้กล้าเสีย ชีวิตมักมีอุปสรรค จับงานอะไรมักจะเจอคู่แข่ง มีคนปองร้าย บริวารมักให้โทษ เป็นคนอาภัพ มีศัตรูรอบด้าน ชีวิตมักจะมีเรื่องระทมขมขื่นแอบแฝงอยู่ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างเรื้อรัง ระวังโรคหัวใจ มีภาระหนี้สิน มีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง ชีวิตก็มีความสำเร็จอยู่บ้าง คือสำเร็จอย่างแหวกแนวไม่เหมือนใคร แต่ถ้าเวลาดวงตกก็จะสูญสิ้นในพริบตา สติปัญญามีมาก รักสันโดษ มั่นคงในความรัก ความคิดของตนเอง คนเกิดวันที่สิบ ถือเป็นคนที่มีความอดทนและรอบคอบสูง คิดมากจนบางครั้งก็อาจจะระแวงเกินไป เนื่องจากชีวิตมีอุปสรรค หรือมีปัญหาเข้ามากวนใจบ่อยครั้ง วิธีเสริมดวงคนเกิดวันที่สิบ ให้ทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติกรรมฐาน สร้างโบสถ์สร้างวิหารต่างๆ หรือสร้างสาธารณประโยชน์ก็ได้ จะเสริมดวงคนที่เกิดวันที่สิบ ให้มีความมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคมีลาภไหลเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด รอติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ การทำนายชีวิตด้วยเลขศาสตร์นั้นมีความแม่นยำเพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หากจะให้มีความละเอียดแม่นยำมากขึ้นในการทำนาย ต้องศึกษาศาสตร์แห่งตัวเลขทั้งสี่แบบ เพื่อความหมายที่แน่นอนชัดเจน และสามารถคำนวณดวงชะตาในแต่ละปีว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องและมีอิทธิพลต่อชะตาชีวิต รวมไปถึงสามารถให้รายละเอียดได้ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนั้นดี และส่งเสริมดวงชะตาของเราหรือไม่ อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ดวงชะตาดีอยู่แล้ว ก็อย่าได้ประมาท และผู้ที่มีดวงชะตาไม่ดี ก็ให้เร่งสะสมบุญ เพราะที่สำคัญก็คือ เราไม่สามารถเลือกเลขวันเกิดได้ แต่เราได้เกิดมาในพุทธศาสนาแล้ว บุญใหม่ในวันนี้คือบุญเก่าในวันหน้านะคะ หากไม่มีกำลังทรัพย์ในการทำทาน ก็พึงระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า บุคคลไม่มีเงินทอง สามารถให้ทานได้คือ หนึ่ง ใบหน้าเป็นทาน วาจาเป็นทาน จิตใจเป็นทาน ดวงตาเป็นทาน และกายเป็นทานนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระคุณของครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญทุกคนทุกท่าน สาธุ